ครับ ผมขอให้ท่านเจนนำชัยศิรินะครับเป็นผู้เสริมหรือว่าชี้แจงที่ที่ท่านถามนะครับเชิญครับ
เรียนกราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาขอบคุณครับท่านประธานที่ ให้โอกาสนะครับในการชี้แจงท่านสมาชิกในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านสว สุรเดชจิรัฐทิติเจริญนะครับท่านให้ข้อสังเกตในสองข้อนี้น่าสนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องของการอุดหนุนเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยควรจะไม่ไม่ควรจะไปใช้เงินกองทุนนะครับ จริงๆแล้วก็ก็ ผมผมเองโดยส่วนตัวแล้วผมก็เห็นด้วย <laughs> เพราะมันจะได้เห็นความชัดเจนนะครับจริงๆเงินกองทุนเนี่ยนะครับผมเคยเป็นกรรมการของสถาบัน บริหารเงินกองทุนเชื้อเพลิงนะครับก็ ตอนที่ได้มีการ ร่างยกร่างพรบนะครับเมื่อก่อนนี้นี่เงินกองทุนนี่การบริหารโดยที่ไม่มีพรบนะครับแล้วก็เพิ่งจะมีพรบเมื่อไม่กี่ปีมานี่เองนะครับในขณะที่ทำการยกร่างฉบับนี้ขึ้นมาผมก็ได้ให้ความความเห็นไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเห็นกองทุนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของโชคอัพนะ <laughs> ถ้าท่าน รู้จักเรื่องของยานยนต์เนี่ยนะครับเรื่องของโชคอัพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่น่าน่าจะเป็นหน้าที่หลักของกองทุนนะครับเพราะยังไม่เห็นไม่ไม่คิดว่ากองทุนนี้เนี่ยจะไปใช้ในการชดเชย หรือไปใช้ในการที่จะอุดหนุนนะฮะที่สำคัญคำที่สำคัญเลยก็คือคำว่าอุดหนุนนะครับจริงๆแล้วเราไม่ควรอุดหนุนเชื้อเพลิงอะไรทั้งสิ้นน่าจะเป็น กลไกการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องที่ท่านได้นำเสนอมาตรงนี้เนี่ยน่าสนใจแล้วก็ก็คงจะขอรับไป ลองพิจารณาดูนะครับว่าในส่วนนี้เนี่ยถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ย ตัวเลขมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของจริงๆแล้วรัฐบาลในช่วงนี้เนี่ยใช้ทั้งสองส่วนแล้วครับ ใช้ทั้งส่วนของที่เป็นเงินงบประมาณก็จะเห็นได้จากภาษีสรรพสามิตนะครับของน้ำมันดีเซลนะครับที่ได้ลดลงมาเยอะเลย นะครับก็ก็เป็นการใช้เงิน ในส่วนของงบประมาณ นะครับคือรายได้ของของรัฐบาลเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมามาชดเชยตรงนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันก็เอาเงินกองทุนส่วนหนึ่งไปชดเชยตรงนี้ด้วย ประเด็นที่เราพิจารณาในคณะทำงานเนี่ยนะครับ นอกจากประเด็นเรื่องของแหล่งที่มาของเงินอุดหนุนหรือว่าเงิน ที่ที่ใช้ในในการ ตรึงราคาเนี่ยนะครับยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องว่าราคาเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยที่ที่เป็น ที่เป็นมาจากพืชเนี่ยนะครับ ว่ามีแหล่งอ้างอิงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการที่จะไปชดเชยราคาเนี่ยราคาก็ต้องมีความเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้เช่นกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าในระยะหลังเนี่ยนะครับราคาเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างถี่นะครับซึ่งก็ก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นการแสดงถึงการติดตามราคา ที่ที่เป็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับมาใช้เพื่อที่จะทำให้การอุดหนุนหรือว่าการชดเชยราคาเนี่ยมีความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ขอรับไปนะครับ ประเด็นในข้อที่สองนะครับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยท่านท่านสวสุรเดชท่าน เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับและตรงนี้เนี่ยเราก็ได้พยายามผลักดันแล้วก็ได้พูดคุยกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งกระทรวงพลังงานและอีกส่วนหนึ่งก็คือทางกระทรวงต่างประเทศด้วยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่า ความ นโยบายของของเรามีความชัดเจนนะครับเราว่าเราต้องการที่จะ engage หรือเข้าไป มีการพูดคุยหารือกันนะครับท่านได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่อง เจ ดี เอ นะครับ เจ ดี เอ นั้นก็เห็นด้วยเช่นกันนะครับว่าในขณะนี้การพัฒนาเรื่องของปิโตรเคมีเรื่องของพลังงานก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีในมาเลเซียนี่ครับอาจจะไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่นะคือต้องยอมรับว่ามาเลเซียนี่ถึงจะมีแหล่งพลังงานที่เป็นปิโตรเลียมเนี่ยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีแหล่งพลังงานที่เป็นถ่านหิน นะครับซึ่งปรากฏว่าเขาใช้ถ่านหินเป็นนับเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่าประเทศไทยที่ใช้ถ่านหินซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขามีแหล่งพลังงานที่มีความ ที่มีราคาที่ถูกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้มาเน้นใช้ส่วนที่เป็นปิโตรเลียมสักเท่าไหร่นะครับและในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราได้ประโยชน์มากกว่าอันนี้เนี่ยก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็เราก็พยายามผลักดันในเรื่องของการใช้ เจ ดี เอ ให้เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศไทยให้มากที่สุดอยู่แล้วนะครับในส่วนของพื้นที่อ้างสิทธิ์ ทับซ้อนไหลทวีปทับซ้อนนะครับไทยกัมพูชาในส่วนนั้นก็ได้มีการติดตามอยู่เป็นระยะระยะนะครับจะเห็นได้ว่าในทุกๆครั้งที่มีการประชุมตสรนะครับเราก็มีการติดตามประเด็นนี้กับทางทางกระทรวงพลังงานอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนนี้ เราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับทั้งนี้ก็ต้องขอขอบขอบพระคุณท่านสว สุรเดชเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ติดตามเรื่องของพลังงานโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของเชื้อเพลิงชีวภาพและเชื้อแล้วก็พลังงานทดแทนมาโดยตลอดนะครับต้องขอขอบพระคุณอีกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ